เอาหาเนื้ออยู่นะครับ
พูดนะ
ลองฟังดู
ผมเขียนไว้จะปีอยู่แล้วไง พูดเลย
แค่ ตั้งใจมา ไม่ใช่ตั้งใจมานานแล้ว ใครลืมหมวกไว้ เอาเงินมา เอาเงินมาเอา
ขอบคุณหลายค่ะเอาหมวก
ไว้ใส่ลืมนั่น
ผมจะลองร้องเกริ่นให้
ครับ
ท่อนฮุกกับท่อนจบนะครับ
ครับลองดูครับลองดูครับลองดูครับ
เสียงผมไม่เพราะนะ
ครับ
เอาเนื้อหาพอ
เนื้อหาครับเอา
ครับ เป็นทำนอง ลาวเสียงเทียนเป็นลำถวายนะครับผมจะร้องอย่างนี้นะ
เอาเสียงโคกก็ตามไป
เสียงโคก
วอนปู่ปาริจิตจงช่วยดล ให้พ้นเคราะห์พ้นโรคภัย ลูกจัดทานพุ่มดอกกล้วยไม้ ฟ้อนรำถวายรำแก้บน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ลูกหลานทุกคน วอนปู่ปาริจิตจงช่วยดล ขอก้มกราบไหว้ เปรียบเหมือนดังว่า เป็นศูนย์รวมดวงใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงช่วยลูกที แม้กาลเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนพัน ผ่านคืนวันมาหลายพันปี ลูกหลานปู่ย่านาคี สืบสานตำนานสร้างทำความดี ก้มกราบเจ้าแห่งบาดาลพญานาคราชปู่ปาริจิต โอมสำแดงอิทธิฤทธิ์ เป็นมิ่งขวัญแห่งตน นับจากวันนี้ ลูกขอไหว้พระสวดมนต์ ลูกหลานทุกคน จะขอยึดมั่นมั่นทำความดี
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่า
นี้นะครับ
อาจารย์ท่านบอกว่าท่านเสียงไม่เพราะแต่ว่าแต่งเพลงน่าจะเพราะนะครับ เดี๋ยวเราจะหา
เดี๋ยวใส่ทำนอง
บุคคลที่จะร้องเพลงนี้ได้นะครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ ลองมา test เสียงนะครับ ลองมา test เสียงนะครับ ใครสนใจก็เสนอตัวเลยนะครับ ใครสนใจที่จะร้องเพลงนี้นะครับเผื่อ จะเข้ากับพระอาจารย์เอ้ยจะเข้ากับอาจารย์ท่านนะครับ รอป้าจำลองดูก่อนนะครับเนาะโอ้ไหมนะครับ
<laughs>
เจ๊
ครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงที่จะมามอบให้ลุงนะครับผมครับ
เจ๊
ก็ฝาก
สักท่อนดิ
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แต่ไม่เอา